การที่ฉันโสด กวนใจเธอเหรอ
ไม่หรอก ฉันไม่สนหรอกว่าคุณอูซักจะโสดหรือว่าคบกับใครแต่ว่า อย่าให้ฉันได้ยินอีกว่าพวกเรา จะกลับมาคืนดีกัน
คราวนี้โกรธเลยนะ
คุณอูซอกอย่าพูดเหมือนว่าคุณรู้จักฉันดีได้ไหมคุณรู้จักฉันแค่ไหนกันเชียว
ไม่รู้หรอก ไม่รู้เลยว่าเธอจะออกนอกลู่นอกทางได้ขนาดนี้ คิดไม่ถึงว่าเธอจะไปเดท กินรามยอนที่จุดพักรถ
เลือกคำพูดดีๆนะ
โอเค ยังไงข้อแรกฉันจะลองพยายามดูนะ ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ทำผิด เขาลำบากมากกว่าจะได้งานนั้น แต่มีข้อแลกเปลี่ยน พวกเธอไม่มีความสัมพันธ์กันใช่ไหม ส่วนข้อที่สองที่ขอ ฉันไม่มีสิทธิ์พูดหรอก
มันคือชีวิตคุณนะ
สุฮยอน เธอกับฉันน่ะ เคยมีอะไรที่เรียกว่าชีวิตตัวเอง ด้วยเหรอ
ถ้าแม่คุณพูดเรื่องคืนดีอีก คุณอูซอกก็พูดความจริงไปเลย เรื่องนั้นไม่มีเหตุผลเลยสักนิด ฉันเชื่อคุณนะ
เมื่อไหร่ฉันจะได้เป็น คนที่พูดจาเข้าท่าสำหรับเธอบ้าง
It's beautiful time. 네 번 소리 나게
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย
가 슴이 뛰 고 It's beautiful.
ครบทุกเรื่อง